ครับสวัสดีครับผมพี่ธนายสวนครับวันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงเช่นเคยนะครับเราก็ มาดูวิถีชีวิตแบบยามเช้านะครับของเกษตรกรที่นี่นะครับ หลังจากทำการ เก็บเกี่ยวเพาะปลูกในส่วนของข้าวไปแล้วนะครับ ก็ยังมีอาชีพ อีกมากมายที่สามารถทำได้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือเลี้ยงโคนั่นเองนะครับ ตอนนี้ ก็เกษตรกรหลายท่านก็ทยอยนำโคออกมาแล้วนะครับ มาผูกกันแล้วก็ทำในส่วนของพนักงานเสริมพนักงานหลักนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของต้นหน้าหนาวนะครับ อาชีพหนึ่งที่สามารถทำควบคู่กันไปได้ก็คือการปลูกผักชีแล้วก็ผักต่างๆนะครับ เพราะว่า เป็นผักหน้าหนาวนะครับ เป็นผักที่ตอนนี้กิโลกรัมเกือบจะ300แล้วนะครับ เป็นผักที่ หน้าแล้งนี่โอ้โหต้องไปปลูกที่ภาคเหนืออย่างเดียวนะครับ ภาคที่มีอากาศเย็นนะครับ ส่วน ตอนนี้เราอยู่ทางภาคอีสานตอนใต้นะครับ ก็ ปลูกพืชตามฤดูกาลก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีในการ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็นอกจากการเลี้ยงโคไปแล้วก็ปลูกไร่นาสวนผสมแล้วก็เลี้ยงปลาควบคู่กันไปนะครับ สำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่นะครับ ก็สามารถเลือกใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ